สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องอะไรเนี่ยโอ้กล่องใหญ่มากๆเลยก็คือกล่องที่เก็บสกุชชี่ส่วนหนึ่งของพี่หมิวนะคะ ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เลย วันนี้นะคะพี่หมิวนะคะ มารีวิวคนเดียวพอน้องมุกนะคะเป็นเรียนซัมเมอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างเนาะเป็นสกุชชี่ส่วนหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยหนึ่งสองสามอ้าวยังไม่เห็นนี่ไงเยอะมากเลยเห็นไหมนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในนี้มีสกุชชี่อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลย ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นแยมโรล Hello Kitty ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็รอติดตามชมกันได้เนาะนี่เลย ก็จะเป็นมี tag ด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นสีเหลืองบีบให้ดูนะคะ ก็จะมีเป็นปักกี้แล้วก็ นี่ด้วย ball chain โอเค ชิ้นต่อไป ก็จะมีเป็น เออเค้กคาบิบาราซานนะคะ นี่นะ tag มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก นี่ แล้วก็จะเป็นเค้กสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคาบิบาราซานตัวสีดำอยู่ข้างบนผูกโบอยู่ อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็รอติดตามชมกันได้ แล้วก็ จะมีอะไรอีก เป็นแมวแทงเกอร์นะคะ อันนี้เป็นมินินะ ก็รู้นะคะว่าซื้อมาจากชวาพอมีป้ายชวาอยู่ก็อย่าบีบให้ดู นี่เป็นมินิแมวแทงเกอร์นะคะ slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นมินิพีชของอีลิก อันนี้ก็จะเก็บไว้แบบเป็นชิ้นเล็กๆกลัวหายนี่แหละค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมาการองหมาเฟนชี่ค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากร้านพี่กิฟหรือร้านชวานั่นเองค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะ เป็นมาการองหน้าหมาเฟนชี่ก็จะมีหลายสี แต่อันนี้พี่หมิวได้สีเนื้อออกครีมครีมมาค่ะ อันนี้ก็กลิ่นหอมเหมือนมาการองจริง ๆ เลยนะคะ นี่แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะ ก็จะเป็น headband Hello Kitty นะคะอันนี้จะเป็นสีชมพูอันนี้ก็รีวิวไปแล้ว ให้ดู ก็ slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็น tag ด้วย แพ็กเกจเริ่มยับแล้วนะคะ แล้วก็จะที่นี่นะคะก็จะเป็นหมีคุมาตะค่ะ เป็นสกุชชี่หมีคุมาตะนะคะ นี่ก็ได้มาจากร้านลีโอทอยค่ะ อันนี้ของก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดสองสี อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นสตรอเบอรี่นะ โอเค ต่อไปค่ะก็จะเป็น Cutie Pony นะคะอันนี้ก็ได้มาจากร้านดีโอทอยเหมือนเดิมก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเล่เลยค่ะอันนี้เป็นสีชมพูนะบีบให้ดูอันนี้ก็รีวิวไปแล้ว อู้ slow เหมือนเดิมแล้วก็กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เหมือนเดิม หอมมากๆเลยก็ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะคะหรือไดโนเสาร์ตอนนี้แพ็กเกจมันก็หลุดเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น แบรนด์ของพี่เฟย์นะคะ หรือว่าทอยพ็อกช็อปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเมลอนนะคะบอกว่าหอมมากพี่หมิวก็เลยชอบเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะออกมาจากถุงเลยกันเนาะ slow มาก โอเค วางไว้ก่อนนะคะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายของในกล่องนี้ก็จะเป็น นี่เลยเป็น Super Duper Duck นะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะคะก็จะดูสภาพไม่เอี่ยมนะคะแต่ว่าแพ็กเกจมันต้องพับนะเพราะว่ามันวางไม่ได้อะ เดี๋ยวบีบให้ดูนะ slow มาก นี่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายในกล่องแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาลองนับดูนะคะว่าภายในกล่องมีทั้งหมดกี่ชิ้นนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะภายในกล่องนี้แล้วก็กล่องนี้พี่หมิวก็รักมากๆเลยนะแต่ว่าพี่หมิวนะคะก็แบ่งน้องมุกเล่นค่ะสำหรับคลิปนี้พี่หมิวก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย